หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเพื่อนสาวต้นแก้วเพื่อนสาว
เออ
อันนี้อีหนึ่งอีหนึ่งนาทีเจ้าของบ้าน มาแม่นกินลูกน้องเบิร์ดละบอยี
จังเสียเพิ่นจังว่าหมอลำผัดกันมาใหม่ๆผัดแล้วจังค่อยมาเพิ่นจังว่าโดนโดนเจอกันเทื่อหนึ่งเออ
เพื่อนสาวฉันอี เยี่ยมที่ดีแล้วพอขนาดขายการเนี่ย
เจอกันเทื่อหนึ่งบุทนคือมาเจอกัน แต่พันลังกระดำถึง แต่พันคือดำถึง
ฟ้อนแน่ฟ้อนฟ้อนฟ้อน เออ
จังเอ้า
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่า
หมอลำไปยิ่งรับไปแล้วผู้ชายไปตอนนั้นแม่น้อง
ไอ้แม่ม ไอ้วะ ไอ้วะ เย่เย็น เอาให้เย่แล้วเนี่ยเอาให้เย่เย็นจะแก้วเนี่ย ไอ้เบิกแล้วเอาให้เย่
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เอาฟ้อนงามนี่แหละท่าพี่โป้ ธวัชชัยไผ่สีฟ้อนงามเหมือนกันมั้งเอา เออ
อ๋ออยากกินปีโป้จัง อยากกินปีโป้จังเลย
เออเฮ้เฮ้เฮ้
มารับไฟยิ่งแอลดีๆนะคะ ไปหา
อีกอีแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรหาพอตัดปีหน้าไม่มาแล้วนะ นอกหลายรอบมาก ไม่สนุกเลย
เล่าเล่าพิเศษเล่าพิเศษ เอาเลยฟ้อนเลยดิ เออ
ปลุกมา
มาไปปลุกมาปะนั่น
มันสิบสมตาสมลือ
เอ อ ได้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 จัดให้
ขอต้อนรับนางเอกใหม่สู่สู่หนึ่งเพชรเมืองไทยค่ะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้
นักร้องสาวเก็บอ้อย
ไปปลุกไปปลุกอาจารย์ดอกอ้อมา
สามชาได้ป่ะเนี่ย
เขาไปปลุกมา
สู้เขาก็แล้วกันล่ะ คนกำแพงเป็นคนเมืองชัยภูมิก็แล้วกัน ว่าไปมัน
ลูกสาวลูกสาว เอามาแล้วไฟยิ่งก็ต้องแอลได้ดี
เนี่ยนักร้องไฟยิ่งจ้าแอลแอลดีโพดแอลดีโพดนักร้องไฟยิ่งจ้า
เออ
ก็ได้จ้า
พอตามชาแล้ว
เออ
สู่ได้หมอแค่เด้อสู่เด้อ
ฮะ ซื้อ ซื้อเบียร์
อย่าเมาโลกไงหมอแค่
อืม
แม่
มีข้างลูก
อยากเป่าแคน
เข้าสู่พ่อแม่
ลูกสาวเลิศเลิศสู้
อยากเป่าแคนจ้า
ๆเป่าเป่า
เออ
อย่าลีลออย่าลีลอจ้า
พ่อนาเปิดประเด็น
อย่าลีลอจ้าเราใช้อยู่ยาย
อันนี้ก็ว่าไปแล้วกัน